พูดถึงเรื่องการเทรดตัวดิวที่เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันในช่วง
อ่า
2-3 week ที่ผ่านมาเนี้ยมันมีหลายประเด็นเลยทั้งเรื่องของบัตเลอร์เอยเรื่องของ
อ่า
แซคลาวีน
อ่า
รวมถึงชูเดอร์พี่มองดิวนี้ว่ายังไงบ้างกันที่วอริเออร์เทรดชูเดอร์มา
อ่า ตอนแรกต้องบอกว่าวอริเออร์เนี่ยไม่ได้คิดจะเทรดไม่ได้คิดจะขยายหรอกพอเอาบัดดี้ฮิลมาเสร็จปั๊บก็คือว่าเอาโอเค
ครับ
same same อย่างนี้แหละแต่จนกระทั่ง
แต่บัดดี้ฮิลมันดีไงพอเอามาแล้วกลับมันดีเลย
มันดี จนกระทั่งมันมีจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งที่
ครับ
พี่คิดว่านั่นเป็นจุดเปลี่ยนเลยอะป้อง
ครับ
คือสื่อไปสัมภาษณ์เคอรี่บอกว่าเคอรี่สเตปทำไมคุณยังเล่นอยู่วะ
อ่า
ทำไมคุณจะมีความคิดจะ retire ตอนไหน
อ่า
เคอรี่บอกชัดเจนว่าชีวิตของเขาอะชีวิตผมแม่งมีทุกอย่างหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นแหวนครอบครัวที่ดีหรือแชมเปี้ยนหรือรางวัล
อ่า
MVP ต่างๆที่ผมยังเล่นอยู่ผมอยากจะเล่นผมอยากจะคว้าแชมป์สุดท้ายกับตัวเองเพื่อให้มัน
อ่า
complete ไอ้คำว่าแชมป์สุดท้ายนี่แหละมันเป็น
อารมณ์ว่าอยากลงสวยๆ
อยากลงอยากจะมีแชมป์สวยๆอ่ะเป็นสมัยที่5ของตนเอง
อ่า ครับ
เพราะตอนนี้เคอรี่ก็36แล้วนะ
ครับ
พอพูดคำพูดแค่นั้นแหละมันตีความหมายได้เยอะนะ
Impact
แบบถ้าบอกว่าเฮ้ยกูอยากได้แชมป์ โอเคถ้าปีนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
กูยอมไปที่อื่น
อ่า
maybe นะ
อ่าอ่าเอามาตีความได้อ่า
คำพูด มันตีความได้ไปรวมเพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเคอรี่กับเลบรอนเนี่ยสนิทกันมาก
ครับ
จะรวมกันหรือเปล่า
อ่าใช่อ๋อมีภาพ moment เยอะมากมายเลยตอนที่โอลิมปิกเกมที่แบบเออใช่ใช่ใช่
ถูก ภาพ moment มันเยอะ พอสื่อถามคำถามนี้คนคิดว่าอาจเป็นการถามคำถามแค่คำถาม basic ธรรมดา
ครับ
แต่มันตีมุมมองได้กว้างอยู่ต่อหรือจบฤดูกาลนี้แล้วกูไปเลย
อ่า ไป อ่า
เหมือนเคทอมสัน
อ่าครับ
ถูกไหม พอมันตีกันเสร็จอย่างนี้เสร็จปั๊บบอร์ดบริหารเริ่มว่าเฮ้ยกูก็เดาทาง
อยู่ไม่ได้แล้วเหมือนกัน
ซูเปอร์สตาร์กูไม่ถูกเหมือนกัน
อ่า ครับ
จึงมีข่าวต่างๆเยอะว่าต้องทำยังไงก็ได้เอา star เอาตัวช่วยเข้ามาเสริมทีม
ครับ
ตรงจุดไม่ตรงจุดไม่รู้แต่ต้องเอามาให้ด้วยเหมือนกัน
อ่าอ่าใช่ใช่แล้วมันตรงไหมชูเดอร์เนี่ย
ชูเดอร์ถามว่าตรงไหมก็คือตรงเพราะว่าอย่าลืมนะว่า
คนถือบอล
ใน วอริเออร์เนี่ยตัวถือบอลหลักที่พาบอลได้พาบอลเหนียวป้องกันดีคล่องแล้วก็เล่นตามแผนโค้ชได้บอกมันไม่มีนอกจากเคอรี่
ครับ อืม
ถูกไหมเคอรี่ถือบอลได้โอเคแม้ว่าบอกว่าอาจจะมีพอซิมสกี้แต่พอซิมสกี้มันยังเก่าไม่พอ
อ่า อ่าใช่
ก็เลยต้องเป็นยังเป็นสเตฟเคอรี่อยู่
ครับ
แล้วทีนี้การได้ชูเดอร์มาสิ่งสำคัญก็คือว่าชูเดอร์ถือบอลคล่อง
อ่าใช่
มันไม่กลัวใครป้องกันดีแล้วก็สำคัญก็คือว่าปากหมา
ทำงานหนักละอ่าใช่อ่า
สำคัญเลยนะ สำคัญเลยนะ ปากหมานี่แบบว่าโอ้โหยิ่งมาจับกับเดมอนกีแล้วผมบอกเลยว่าทีมอื่นเนี่ยประสาทเสียได้จริงๆนะ